Xcellaris PRO TWIST Xcellaris PRO TWIST สุดยอดนวัตกรรมเครื่องมือแพทย์คุณภาพสูงระดับโลกจากเยอรมัน ที่ใช้ในการรักษาแผลเป็นและหลุมสิวได้ทุกประเภท โดยเฉพาะแบบที่รักษายากๆ เช่น Box Scar Ice Pick Scar รอยแตกลายของผิว รักษาสภาวะผิวบาง อ่อนแอ เหี่ยวย่น ให้ได้รับการฟื้นฟู ให้มีความแข็งแรง หนา เหนียว นุ่ม ยกกระชับ ลดเลือนริ้วรอย รักษารอยแดง ฝ้ากระจุดด่างดำ กระตุ้นคอลลาเจน โดยไม่ต้องใช้ยาหรือแสงเลเซอร์ และยังสามารถรักษาและกระตุ้นรากผมและหนังศีรษะที่เสื่อมสภาพ ผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน ปลูกผมแล้วไม่ดีขึ้น โปรแกรมนี้จะรักษาได้ทั้งคนไข้ที่ก่อนและหลังปลูกผมได้เป็นอย่างดี Xcellaris PRO TWIST ปลอดภัยสูง มีประสิทธิภาพสูง มีการวิจัยอย่างต่อเนื่องทั่วโลกมากกว่า 25 ปี เป็นที่รู้จักและได้รับความน่าเชื่อถือจากแพทย์ผิวหนังชั้นนำทั่วโลก แล้วพบกันนะครับที่ AES ASTRA CLINIC Xcellaris PRO TWIST Best for your Skin.